รัฐบาลอนุมัติเงินช่วยเหลือเยียวยาและบรรเทาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ รวมถึงจะมีการเร่งดูแลครอบคลุมให้ทุกมิติค่ะ ที่ประชุมคณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรี ได้มีมติอนุมัติในหลักการนะคะ ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และทหารพราน ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ กรณีที่เสียชีวิตนะคะ รายละ หนึ่งล้านบาท กรณีทุพพลภาพรายละ เจ็ดแสน บาท กรณีบาดเจ็บสาหัสค่ะ รายละ สองแสน บาท กรณีบาดเจ็บมากรายละ หนึ่งแสน บาท และกรณีบาดเจ็บเล็กน้อยรายละ ห้าหมื่น บาท ขณะที่กรมบัญชีกลางก็ได้ขยายวงเงินทดลองราชการให้จังหวัดชายแดน สี่ จังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ แล้วก็อุบลราชธานี จังหวัดละ หนึ่งร้อย ล้านบาท เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน เร่งบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้อย่างทั่วถึง และก็ทันต่อสถานการณ์ค่ะทางด้านรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังก็ได้สั่งให้สถาบันการเงินของรัฐนะคะดำเนินมาตรการช่วยเหลือทางการเงินอย่างเร่งด่วน เพื่อบรรเทาภาระของประชาชน ผู้ประกอบการรวมถึงเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบด้วย โดยมาตรการที่ออกมาก็จะครอบคลุมทั้งการพักชำระหนี้ค่ะ การลดอัตราดอกเบี้ย ขยายระยะเวลาผ่อนชำระ การสนับสนุนสินเชื่อใหม่ในอัตราดอกเบี้ยต่ำรวมถึงสนับสนุนการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย แล้วก็ฟื้นฟูทรัพย์สินที่เสียหาย พร้อมทั้งติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วก็เตรียมความพร้อมในการออกมาตรการเพิ่มเติม เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนต่อไปค่ะ